มื้อนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มกันจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะมื้อเนี่ย ได้หน่อไม้มาแล้ว เฮาก็มาปอก ปอกเป็นจั่งซี้ เฮาก็มาสับ สับแล้วเฮาก็ซอยเป็นชิ้นน้อยๆ แล้วแต่ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ตามสะดวกตามมัก ซอยไว้แล้วเฮาก็ไปแช่น้ำไว้จัก 2 คืน แล้วค่อยมาคั้น คั้นใส่เกลือ ใส่ข้าวสาร ซิมเบิ่งให้มันเค็มพออ่อยมอย
อีสานไม่อดแนวกินนะจ๊ะ
หน้านี่หน้าหน่อไม้จ้ะ
เทศกาลหน่อไม้จ้า
หน่อไม้เฮ็ดได้หลายอย่าง นี่สำหรับอันเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาแช่แล้ว เฮาก็สิคั้น ก็สิเป็นแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้แช่แล้ว ก็คั้นใส่เกลือ ใส่ข้าวสาร ซิมเบิ่งให้มันเค็มพอดี เฮาก็เอาน้ำใส่ ใส่ส่ำใดยาย
ใส่ ถ้าว่ารู้สึก
ประมาณน่ะ
ถ้ารู้สึกว่ามันจาง เฮาก็เอาอัน
เอาซิมเบิ่ง คันมันจาง เฮาก็เพิ่มเกลือได้อีก
เพิ่มเกลือได้อีก ใส่เลย
แล้วก็เอาขวดใส่จั่งซี้นะจ๊ะ สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นใส่ไหเนาะ
ทัน
สมัยนี้ต้องใส่ขวด
มื้อนี้ทันสมัยแล้ว
เพื่อความสะดวก ที่แกงก็เอามาขวดหนึ่งก็พอแกงโลด บ่ต้องไปจกไหคือแต่กี้
หลายหลายหลายหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เทิงเผา
เทิงเผา หมู่เผาก็มี หมู่เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็มี
เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็มี
เผาแล้วก็สิเป็นแบบนี้
บรรจุถุงแล้วก็มี
เฮ็ดแล้วแล้วก็สิเป็นแบบนี้ได้อจ้ะเนี่ย ใส่ขวดแบบนี้เก็บไว้ 3 ปี กินบ่มีเสีย ไว้จักปีก็ได้ เอา
หรือบรรจุถุงแล้วก็มีเพีย หลายหลากหลาย เฮ็ดได้หลากหลายเด้อหน่อไม้นะ
กินได้โดน
อีสานไม่อดแนวกินนะคะ จักหน่อยก็ว่าเห็ดออก
จักหน่อยเห็ดออก ไปแกงเห็ด จ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเอาคลิปดีๆ มาฝากอีกเด้อ